ก็สวัสดีนะครับผมอีกเช่นเคยนะครับผมมาอยู่ในเกม Free Fire แล้วก็อยู่ในช่อง GNI นะครับผมซึ่งจากคลิปก่อนนะครับผมที่เรามีประเด็นตรงที่ว่าเรากดโซโล่นะครับผมแล้วก็ไปเจอดูโอนะครับผมแล้วก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับผมมาด่าพี่ว่าเขาช่วยกันนะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะ เขาบอกว่าเขาช่วยกันนะครับผมแต่กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมึง จะเล่นเพื่ออะไรนะครับผมถ้าช่วยกันมึงก็ไปเล่นดูโอสิ มึงจะมาปั่นแรงค์โซโล่ทำไมแต่นะครับผมแต่ว่า แรงค์นะครับผมก็จะนับรวมเหมือนกับเกม Call of Duty นะครับผมจะต่างกับเกม PUBG Mobile อย่างสิ้นเชิงนะครับผมคือมันเป็นการทำมาหากินที่แบบว่า ทุจริตนะครับผมหรือว่าการปั่นแรงค์ที่แบบว่าโกงนะครับผม แต่แม่งเกมมันก็โกงอยู่แล้วเนาะ โอเคเราก็จะไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับผมเพราะว่าคนประเภทแบบนี้มันมี มากมายนะครับเพื่อที่จะได้ขึ้นแรงค์นะครับผม มันมีเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้โปรแกรมโกงนะครับผมหรือว่าการโกงรูปแบบใดๆก็ตามนะครับผมถือว่า มันคือการโกงอย่างหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็ไม่พูด เยอะนะครับผมเพราะว่าเกมมันก็ทำให้ ตัวเกมหรือว่า player คนเล่นเนี่ยโกงอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามึงเติมเงินมึงก็เพิ่ม damage ได้แหละนะครับผมโอเคไปเราจะไปดูกันดีกว่าว่ารอบนี้เราจะเจอหรือเปล่า Let's go โอเค เราเข้ามาแล้วในโหมดโซโล่นะครับผม solo play ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่า แม่งจะมีดูโอหรือเปล่าแต่ว่า พี่ว่าน่าจะมีอยู่นะน่าจะมีนะครับผม เพราะว่า เห็นน้อง เขาบอกมาเหมือนกันว่ามีคนทำอย่างนี้เยอะมากนะครับผม50 คน เดี๋ยวเราไปลง โรงไฟฟ้าดีกว่า จะมีคนลงเยอะนะ ถึงไหมเนี่ยโรงงาน ข้างหน้ามันจะเป็นโรงไฟฟ้าไม่ผ่านละ ตรงนี้เลยละกันนะ เดี๋ยวเราจะเล่นสายแคมปิ้งนะครับผม เล่นสายแคมป์เพราะว่า เราเล่นไม่เก่งนะครับผม ฝีมือก็ไม่ดี อุ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงคน อุ้ยมันได้ปืนแล้ว อุ้ย อะไรกันนี่ บ้าบอที่สุด มีคนเฉย เดี๋ยวเราหาปืนใหม่ก่อน น่าจะบอทนะ ใช่ไหม รู้หมดแล้วอะ ไปครับผม น่ากลัวว่ะ เหมือนจะมีศพคนตายอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ มีแต่ปืนไม่มีลูก คืออะไร มีคนฟาร์มเลี้ยวหรือยังไง น้ำเขียว กินทันที ตาย กินแล้วตายเลย เปล่า ไปโรงงานนี้ วงยังไม่ขึ้นเลยนะ เฮ้ย คน ไม่ใช่คนหรอกบอท <laughs> โอ้ บอทไม่มีของเลย ก็ต้องเปลี่ยนปืนละ ไม่ไหวไม่ไหว ต้องหาปืนใหม่ละ ทำไมมันมีแต่ลูกซองวะ อันนี้น่าจะดีกว่าปะ ไม่แน่ใจ เอ้ยบ่มีของเลย บ่มีของวะ วงขึ้นยังเนี่ย โอ้โหเราอยู่กลางวงเลย การลงบันไดแบบ e-sport กระโดดลง ไม่มีลูกกระสุน SMG อะ AR ไม่มีเลยเหรอ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกหน่อย M60 เออ มันมีเหตุอยู่นะ อ้าว พี่เห็นเครื่องบินอยู่ หายไปไหนละ ไปฝั่งนู้นนั่น อุ้ยต้องยิงทีละนัดได้เหรอ เปลี่ยนปืนใหม่ครับปืนใหม่ เหมือนเราจะเห็นของ นู้น ใช่ไหม มันไม่มีลูกตาหรอวะ มองยากจังเลย มีคนเก็บไปแล้ว ไม่เป็นไรเราไม่รีบ เราไม่รีบ เราต้องเก็บเห็ด ไม่มีเห็ด เฮ้ยมีของมา drop อย่างนี้ด้วยเหรอวะ เดินหาของก่อนนะแป๊บนึงนะ เราอยากเปลี่ยนปืนใหม่อ่ะอยากเปลี่ยนปืน AR ใหม่ ไม่มีเลยเหรอ โอ้ย อุ้ย มึงยิงไม่โดนเลยเหรอปืน ไม่ กะโหลกมาก มันก็อันเดียวกันนี่หว่า คิดมันถือปืนอะไรวะ ว่าลูกซองดีกว่ามั้งเนี่ยเฮียปืนเฮียอะไรวะเนี่ย ก็ว่าก็เป็นไอ้นี่ดีกว่า เขาเรียกอะไรนะ MP5 น่าจะเข้าท่ากว่า ยากไปเยอะมาก เฮ้ยคน เอาเต็มเลยยังวะ ยิงบ้าอะไรเนี่ย คนข้างหน้าคนข้างหน้า ลบก่อนลบก่อน อุ้ยโอ้โห โอ้ข้างหลังอ่ะ แตก โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมโอ้ ไม่เจอนะยังไม่เจอนะถือว่าดีอยู่ยังไม่เจอ โอเค นะครับผมเจอกันคลิปหน้า อุ้ยมันยิงแต่หัวเลยว่ะ มันคมจัดขนาดนี้วะ